الحمد لله الحمد لله الذي امتن على عباده بأنواع النعم والخيرات وأنزل عليهم في القرآن من الهدى والبركات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فاطر الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالفضائل والرحمات، صلى الله عليه وآله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم البعث والمعاد. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين พี่น้องมุสลิมีนพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลารัก และเมตตาทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญมาก วันศุกร์ประจำสัปดาห์แต่เป็นวันศุกร์ที่พิเศษกว่าวันศุกร์อื่นๆเพราะตอนเย็นของวันนี้เราจะ ได้รับฟังหรือจะไปสังเกตดูการดูจันทร์เสี้ยวเพื่อกำหนดการ เข้าเดือนรอมฎอน ถ้าสมมติว่ามีการประกาศว่าเห็นเดือน คืนนี้เราก็จะได้เนียดถือศีลอด จะได้เริ่มละหมาดตะราวีห์ มาชาอัลลอฮ์ เดือนรอมฎอนเดือนแห่งความบารอกะห์ เวลาที่เดือนรอมฎอนมาถึงวินาที แห่งบรรยากาศก็จะแตกต่างโดยสิ้นเชิง อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลซีบินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตวะบิมินนะติฮิ ตักมุลุนนาฟิอาตวะตัฮซุลุลบารากาต พี่น้องครับเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง บรรยากาศทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเหมือนหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว ได้ให้ข่าวดีกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน ยะกูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي مناد كل ليلة يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. حديث رواه الترمذي وابن ماجه. ความว่าเมื่อคืนแรกของรอมฎอนมาถึง ซุบฮานัลลอฮ์ คืนแรกของรอมฎอนถ้าคืนนี้เป็นคืนแรกของรอมฎอน วินาทีแรกที่เข้าเดือนรอมฎอนเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น ตั้งแต่วินาทีแรกของรอมฎอนอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ของขวัญกับเรา ทันทีทันใด เป็นของขวัญยิ่งใหญ่ที่ไม่มีไม่มีทางเกิดขึ้นในเดือนอื่นๆนอกจากในเดือนนี้เท่านั้น อัลฮะดียะตุลอูลา ของขวัญชิ้นแรกก็คือซุฟฟิดะติชชยาตีน อัลลอฮฺตะอาลาจะล่ามชัยฏอน จะมัดชัยฏอนไม่ให้ออกมาวุ่นวายทำการล่อลวงหลอกลวงบรรดาผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาที่กำลังทำความดีในเดือนรอมฎอน ฮัตตาลายัอมัลูบิลวะซาวิซิลิศศาอิมีน วะยุฟซิดูอะลัยฮิมศอมะฮุม ไม่ให้ชัยฏอนมีอิทธิพล ในการรบกวนในการเข้ามาทำลายบรรยากาศแห่งการทำอามัลอิบาดะห์ของพวกเราในเดือนรอมฎอน พี่น้องครับ บางอุลามะบอกว่า ويحتمل أن يكون المراد أن الشياطين لا يخلصون من افتتان المسلمين إلى ما يخلصون إليه في غير شهر رمضان พอถึงเดือนรอมฎอนเนี่ย ชัยฏอนอิทธิพลของมันจะไม่เหมือนกับเดือนอื่นๆจะไม่สามารถเข้าถึง หรือจะไม่สามารถเข้ามาก่อกวน เหมือนกับที่มันทำอยู่ทุกวี่ทุกวันนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน อัลฮัมดุลิลลาห์ ชัยฏอนถือเป็นศัตรูตัวฉกาจ มันไม่เคยหวังดีกับลูกหลานของอาดัมแม้แต่วินาทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะหลงมัน ถึงแม้ว่าเราจะตามมันถึงแม้มันจะพูดหวานกับเราถึงแม้มันจะชวนเราให้ทำในสิ่งที่ถูกใจเราแต่ขอให้จำเอาไว้ไม่มีแม้แต่กระพริบตาเดียวที่มันหวังดีกับเรา แม้ว่าคำพูดของมันการชักชวนของมันจะเป็นสิ่งที่ถูกใจเราหรือตรงกับความต้องการของเราแต่เบื้องลึกเบื้องหลังของมันต้องการให้เราเป็นชาวนรกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก อินนัชชัยฏอนละกุมอะดูนฟัตตะคิซูฮุอะดูวะอินนามายะดอูฮิซบะฮุลิยะกูนูมินอัศฮาบิสซะอีร ชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของพวกเจ้าเพราะฉะนั้นจงเอาเป็นจงเอาชัยฏอนเป็นศัตรูอย่าเอามาเป็นมิตร มันจะเชิญชวนเราให้เป็นชาวนรก บางทีเดือนอื่นเราหลงกลมันเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้รอมฎอน เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เราพลาดในการที่จะ เอาร่องรอยการล่อลวงของชัยฏอนอีกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญที่สุดประการแรกเลย เอาตัวร้ายออกไปก่อน เพื่อให้บรรยากาศมันมี พร้อมสำหรับเราที่จะทำดี หัวใจของเราไม่ต้องภาวะพะวงไม่ต้องลังเล ว่าจะไปทางไหน ว่าจะตามชัยฏอนว่าจะตามอารมณ์หรืออาวานัฟซูของเราเดือนรอมฎอนจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอีกอัลเลาะห์ตะอาลา พร้อมเตรียมพร้อมให้บรรยากาศของรอมฎอนให้หัวใจของเรามุ่งมั่นที่จะทำดีเพื่อพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม นี่คืออันที่หนึ่ง อัลฮะดียะตุสซานียะห์ของขวัญอันที่สองพี่น้องครับ วะกุลลิกัตอับวาบุนนารฟะลัมยุฟตะฮมินฮาบาบุน วะฟุติฮัตอับวาบุลญันนะฮ์ฟะลัมยุฆลักมินฮาบาบุน ประตูนรกทั้งหมดจะถูกปิด จะไม่มีการเปิดประตูนรกในเดือนรอมฎอน ประตูสวรรค์ทั้งหมดจะถูกเปิดกว้างและไม่มีประตูสวรรค์บานใดที่จะถูกปิดในเดือนนี้ในเดือนรอมฎอน วะฮาซากัตตะกีดลิมาซะบะก มินอันฆลกอับวาบินนาริฮิยะมะซีดุนลิฆลกิกุลมัสลักิมินมะซาลิกิชชัร การที่อัลเลาะห์ตะอาลาปิดประตูนรกเนี่ยเพื่อเป็นการตอกย้ำว่ารอมฎอนไม่ใช่ที่ที่คุณจะคิดไม่ดี ไม่ใช่ช่วงเวลาที่หัวใจของคุณจะโหยหามะเสียดไม่ใช่ ถึงคุณอยากจะทำมะเสียดแต่นรกยังไม่รับวัลอียาซุบิลลาห์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ยังดื้อที่จะเข้านรกในเดือนที่นรกปิด หนักแค่ไหนลองคิดดู ถ้าสมมุติในช่วงเดือนรอมฎอนยังมีมนุษย์ที่ยังอยากจะทำบาปอยู่ นรกยังไม่ยอมรับเลยอะ ยังไม่ยอมรับเขาให้เข้ามาในเดือนนี้เพราะปิดหมดอะแต่มันยังอยากจะทำชั่วทำบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกมนุษย์คนนั้นจะเป็นคนแบบไหนกันลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ วะฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์ วะอันนะฟัตหะอับวาบิลญันนะติฮิยะฮุวะมะซีดุนลิฟัตฮิกุลมัสลักินมินมะซาลิกิลค็อยรในขณะที่ประตูสวรรค์เหมือนกับจะเป็นสัญลักษณ์เป็นการบอกให้กับพวกเรารู้ว่าคุณจะทำดีอะไรเดือนนี้เอาได้เลย ทุกความดีที่คุณทำในเดือนรอมฎอนอัลเลาะห์ตะอาลาจะเก็บเอาไว้ จะให้ผลบุญกับคุณจะเป็นเสบียงให้คุณสำหรับวันอาคิเราะห์ สวรรค์รอต้อนรับคุณอยู่ นี่คือความยิ่งใหญ่ของรอมฎอน ประการที่สามของขวัญอันที่สามอัลฮะดียะตุซาลิซะ วะนานะวะนาดามุนาดินยาบาฆียัลค็อยริอักบิล วะยาบาฆียัชชัรอักซิร ประการที่สามฮะดียะห์หรือของขวัญประการที่สามก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาจะกระตุ้นบ่าวของพระองค์ด้วยการให้มลาอิกะฮ์มาคอยเรียก แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้ยิน แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ผ่านหะดีษของท่านว่ามี มีมลาอิกะฮ์ที่คอยมาเรียก มนุษย์ทั้งหมดให้หันมาทำความดีในเดือนรอมฎอน โอ้บรรดาคนที่แสวงหาความดีรีบมา ไม่ใช่เดือนนี้จะแสวงหาเดือนไหน โอ้บรรดาคนที่กำลังจะทำชั่วรีบหยุด งดเสีย สต็อปเสีย ถ้าจะไม่หยุดเดือนนี้จะไปหยุดเดือนไหน ยาบาฆียัชชัรอักซิร ซุบฮานัลลอฮ์ฟะอินนะฮูวักตุน ตะริกุฟีฮิลกุลูบลิตเตาบะห์เพราะว่าเดือนรอมฎอนคือเดือนที่หัวใจของเราใฝ่หาอัลลอฮ์ ดังนั้นมันสมควรที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยการเตาบะห์ด้วยการขออภัยโทษและแน่นอนแม้กระทั่งการถือศีลอดการกิยามการอ่านอัลกุรอานการแสวงหาไลลาตุลกัดรก็มีจุดประสงค์ อันดับแรกหลักๆเลยก็คือต้องการให้อัลลอฮ์ตะอาลา อภัยโทษให้กับเรา หะดียะห์ประการที่สี่ที่ถูกระบุเอาไว้ในหะดีษนี้ มาชาอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าอย่างไรครับ วะลิลลาฮิอุตกาอุมินันนาร์ วะซาลิกะกุลลุไลละฮ์ ไอวะลิลลาฮิอุตกาอุกะซีรูนมินันนาร์ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีผู้ที่พระองค์จะทรงปลดปล่อย จะทรง เอาชื่อของพวกเขาที่ติดอยู่ในนรกออกไปให้หมด ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ มนุษย์ทุกคนมีชื่ออยู่สองที่ มีชื่ออยู่ในนรก มีสถานที่อยู่ในนรกและมีสถานที่อยู่ในสวรรค์ ถ้าเราเป็นชาวสวรรค์สถานที่ของเราในนรกอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้คนอื่น ถ้าเราเป็นชาวนรกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกสถานที่ของเราในสวรรค์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะยกให้กับชาวสวรรค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือต้องลบชื่อของตัวเองให้ออกจากนรกให้ได้ และนี่ที่พิเศษที่สุดก็คืออัลลอฮ์ตะอาลาประกาศท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศว่าเดือนรอมฎอนพระองค์จะลบ ชื่อของชาวนรกออกหวังว่าเราคงจะเป็นหนึ่งในนั้นอินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าในระหว่างที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกค่ำคืนของรอมฎอนพระองค์จะปลดรายชื่อบ่าวของพระองค์ออกจากนรกไม่มีชื่อของเราอยู่ด้วย พี่น้องลองคิดดูสิ ลองจินตนาการดูสิว่าความอับจนความน่าสมเพชน่าสงสารมันจะหนักหน่วง หนักหนาแค่ไหนสำหรับเราลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เพราะฉะนั้นนี่คือรอมฎอนพี่น้องครับมันจะเริ่มขึ้นถ้าเราเห็นจันทร์มันก็จะเริ่มคืนนี้เลยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญ จะต้องเฝ้ารอมันบางคนยังไม่รู้เลยนะ บางคนยังถามอยู่ว่าเขาดูเดือนกันวันนี้หรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เหมือนไม่ได้อีนังอีนังขังขอบอะไรอีนังอะไรนะเขาเรียกไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลย กับสิ่งที่เป็นของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการประทานต้องการมอบให้กับบ่าวของพระองค์ นะอูซุบิลลาห์ขอความปลอดภัยจากความรู้สึกที่ไม่ยินดีไม่ใจไม่เอาใจใส่ไม่ใยดีกับการมาของความบารอกะห์กับการมาของความดีงามอันมากมายที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้บ่าวของพระองค์ในค่ำคืนแห่งรอมฎอนอัลมุบารัก บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮู อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีน ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ อย่าลืมว่าความดีงามความประเสริฐต่างๆความโปรดปรานต่างๆที่มากมายในเดือนรอมฎอนนั้น ต้นตอของมันก็คือ อัลกุรอานุลกะรีม ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เราอาจจะเรียกเดือนนี้ซึ่งเป็นการเรียกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซ้ำอัลลอฮฺตะอาลาเรียกเดือนรอมฎอนว่าเดือนแห่งอัลกุรอานเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดใช่เป็นเดือนแห่งการทำดีใช่เป็นเดือนแห่งความบารอกะห์ใช่แต่ในอัลกุรอานบอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาผูกเดือนรอมฎอนกับอัลกุรอานมันหนีไม่พ้น ความบารอกะห์ของอัลกุรอานซึ่งเราพูดไปแล้ว ที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเพราะอัลกุรอานุลกะรีมเป็นต้นตอดังนั้น วิถีชีวิตของเราจุดประสงค์หลักของเราในเดือนรอมฎอนเราถือศีลอดก็เพื่อที่จะชะล้างหัวใจให้สะอาด แล้วเราก็จะเอาหัวใจของเราที่สะอาดแล้วในตอนกลางวัน ไปรับฟังอัลกุรอานในตอนกลางคืน ไปใช้ชีวิตกับอัลกุรอานในยามค่ำคืน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาถึงเดือนรอมฎอนท่านจะอ่านอัลกุรอานกับญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ในเดือนอื่นไม่มีบุไม่มีพูด ไม่มีบอกว่าญิบรีลมาหาท่านนบีในเดือนอื่นแล้วก็มานั่งอัลกุรอานสองต่อสองเหมือนกับที่ทำในเดือนรอมฎอน ในเดือนรอมฎอนท่านนบีจะอ่านอัลกุรอานกับญิบรีลจนจบเล่มเป็นการทบทวน นี่คือภารกิจเพราะฉะนั้นขอให้เรามีสัดส่วนของเวลา ในรอมฎอนเราเนี่ยนอกจากเราจะถือศีลอดในตอนกลางวันแล้ว ให้มีเวลาในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับอัลกุรอานด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน หรือกลางวันด้วยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดให้เราจัดเวลาของเราให้ดีเพราะเดือนนี้คือเดือนแห่งอัลกุรอานและอัลกุรอานนี่แหละที่จะนำบารอกะห์มาให้กับเรา ที่สำคัญก็คืออย่าไปฝืนรอมฎอนพี่น้องครับรอมฎอนมาเราแค่มอบตัวของเราให้รอมฎอนจัดการ ไม่ต้องไปฝืนรอมฎอนให้เราถือศีลอดเราก็ถือศีลอดรอมฎอนให้เรามาละหมาดตะเราะเวห์เราก็ละหมาดตะเราะเวห์รอมฎอนเรียกร้องให้เราให้อาหารละศีลอดให้มีการซะดะกอฮ์เราก็ซะดะกอฮ์ให้ไหลไปพร้อมๆกับความดีงามของรอมฎอนแล้วมันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วเชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนอย่ามีความรู้สึกว่าเอามาอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วหิวอีกแล้วนี่เป็นความรู้สึกของคนที่พยายามฝืนกับรอมฎอนและเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยพอรอมฎอนผ่านไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการซิยาม การกิยามการละหมาดตะเราะเวห์การซะดะกะฮ์ การอ่านอัลกุรอานและการขอดุอา เป็นภารกิจเป็นความดีต่างๆที่เราสามารถจะทำได้ตามสะดวกในเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมผลบุญอันมากมาย ให้กับเราขอดุอาให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจจะทำในรอมฎอนปีนี้ได้บรรลุอินชาอัลลอฮ์ขอให้รอมฎอนปีนี้เป็นรอมฎอนที่นำความบารอกะห์นำริสกีที่ดีนำสุขภาพที่ดีนำผลบุญอันมากมายให้เราได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อามีนยาร็อบบัลอาลามีนรวมทั้งพี่น้องมุสลิมทั่วโลกที่กำลังลำบากที่กำลังถูกกดขี่ข่มเหง ช่วยขอดุอาให้กับพี่น้องมุสลิมด้วยไม่ใช่ขอดุอาให้กับเราเพียงแค่ตัวเราเองคนเดียวหรือคนใกล้ตัวที่เรารู้จักอย่างเดียวแต่พี่น้องที่เราไม่รู้จักที่โดนกระทำต่างๆนานาแม้กระทั่ง ในพื้นที่ในข่าวที่เราเพิ่งได้ยินมาล้วนแล้วแต่ต้องการดุอาจากพวกเราทุกคนให้พวกเขาได้ปลอดภัยอามีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ارحم المستضعفين من المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها فإنك على كل شيء قدير يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.